ให้นะฮะ เห็นชัดโอเคไหมครับ หันหน้ามาเข้าเวทีก็จะอยู่ทางซ้ายมือ ตรงนี้มีดอกไม้นะฮะ
เรียนที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านดนตรีทำให้จังหวัดสุพรรณของเราได้รับเลือกรางวัลนี้ค่ะ
ให้แก่สาวงามทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ มอบรางวัลให้กับธิดาดอนเจดีย์ของเรานะคะ หมายเลข 20 ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกัน ส่วนธิดาดอนเจดีย์ของเรารอสักครู่หนึ่งนะคะ วันนี้ครองตำแหน่งธิดาดอนเจดีย์ไปด้วยเลย
ครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
2นะคะได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท พร้อมสายสะพายและถ้วยเกียรติยศค่ะ และสำหรับรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนะคะ ได้รับเงินรางวัล 10,000
หลังจากถ่ายภาพแล้วน้องไนท์ต้องให้กับน้องเค้กนะครับ หมายเลข 41 นางสาวประภาเด็กแต่ว่ามีความฉะฉานนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า
มีความสวยงามด้วย
ถูกตาต้องใจกับ
กับคนดอนเจดีย์ นะคะ
ใช
เพื่อโปร่โมทภาพลักษณ์ดีๆของดอนเจดีย์นั่นเองค่ะ
ปีนี้ยิ่งพิเศษเลยเพราะว่าการเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยจะได้ทำงานใกล้ชิดนะครับ กับจังหวัดสุพรรณบุรีเองนะครับช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วยส่งเสริมงานธิดาดอนเจดีย์ในปีต่อๆไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ อยู่ร่วมกันกับคณะกรรมการ
มีท่านสื่อมวลชนท่านใดที่ ขึ้นมาร่วมอีกได้นะครับ
นี่ค่ะ
อาจจะสลับกันขึ้นมาได้นะครับ
โอกาสนี้ค่ะยังต้องขอขอบพระคุณนะคะ